วันนี้เราจะมารีวิวซอสเผ็ด ลองดูซิว่าจะเผ็ดแค่ไหนเห็นเขาทำคลิปกันเยอะแยะมากมาย อันนี้เป็น extremely spicy เลยนะจ๊ะ เผ็ดเป็น2เท่าจ้า อันนี้มาม่าต้มธรรมดา แครอท ไข่ต้ม และไก่ทอดจ้า มาลองดูกันเลย เราจะมาเริ่มราดซอสกันเลย ไม่รู้ว่าต้องปรุงอะไรเพิ่มหรือเปล่า แกะถุงกันเลยใหม่เลยใหม่เลยจ้า นี่อ้าวเขามีจุกข้างใน นี่จ้ะน้ำมันเขาเสียดายป้ายที่มาม่าก่อน เทแบบนี้เลยแล้วกัน เขย่ายังอ่ะเขย่าแล้วเมื่อกี้อ่ะ โอ้
สีแดง
พอยังพอยัง
พอพอ
พอชิมก่อน <laughs> มีคนบอกให้พอ คนก่อนจ้า แม่ว่าไม่พอนะ
พอได้แล้วคูณสองนะพอได้แล้วคูณสองนะคูณสอง
ไม่น่าพอมองดูแล้ว
กลิ่นหอม
กลิ่นหอมยั่วยวนมาก สียังไม่เผ็ดเท่าไหร่เลยแต่เด็กบอกให้พออ่ะเดี๋ยวรอให้เขาอิ่มก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแม่จัดใหม่ อ่ะแม่ชิมก่อนเลยนะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วไปลองกินดู อันนี้ราดไก่
จ้า จิกิมจิ
ไม่ต้องราดทุกชิ้นเดี๋ยวเผื่อกินกันไม่ได้
อืม
อ่ะเฮียชิมมาเลยเฮียชิมทางนี้เลย
อากาศเริ่มร้อนแล้ว
เป็นไงมั่ง เผ็ดคูณ2นี่ของแม่
ไก่ตา
อร่อยอ่ะ ซอสเขาอร่อย ร้อนๆเลย
ไก่ช่วยแก้เผ็ด
ดีดีดีอร่อยมากเผ็ดด้วย
ไม่ไหว
ไม่ไหวหรอ
หนูไหว
เผ็ดกว่ามาม่าเผ็ดอีกเหรอ บ้าเผ็ดน้อยกว่ามาม่าเผ็ดอีก
กินคำเดียวนี่เผ็ดมากเลย
ยังไม่จิ้มพริกเลยเหรอ
หนูเสียชีวิตไปแล้ว
จิ้มเล็กๆเนี่ย ไม่จิ้มเลยเหรอ นี่
มันเผ็ดมาก
อร่อย จิ้มจุกๆไปเลย
อร่อยแต่เผ็ด
ไข่ต้มไงปะ
อืม ขอกินไก่ก่อน กินซอสหน่อย
อืม ปากแม่เริ่มแดง <laughs> อร่อยมาก นี่ต้องจิ้มเยอะๆแบบนี้เลย อืม เด็ด ปิ่นกินไข่ต้มสิ
ไม่เอา ตอนนี้หนูเริ่มกินน้ำกับไก่แล้ว ค่ะแม่ไม่เผ็ดเหรอหนูกินไปสองคำหนูเผ็ดมาก
ไม่เผ็ดหรอกปากแดงเนี่ย <laughs> อืมอร่อย ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย สุดยอด แม่มามากันแล้ววะ
มันเผ็ดแต่อร่อยนะ อืมเผ็ดแต่อร่อย ปากมัน ไฟไหม้
นี่เยิ้มๆไปเลย งั้นไก่พวกนี้ไม่ต้องราดเดี๋ยวกินไม่ได้ ใช่ไหม
อืม อือฮะ
นี่ของแม่ต้องแบบนี้ อร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่ม
แต่ถ้ามันไม่มีพริกแต่มัน เป็นแบบน้ำจิ้มอย่างเงี้ยว่าอร่อย
มันมีแบบเผ็ดธรรมดาด้วย แต่แม่เผ็ดคูณ2มา
อ๋อ
เผ็ดธรรมดามันหมด มีไข่ต้มไหม ไงบ้าง จิ้มซอส
แม่บอกว่าทุกอย่างต้องจิ้มซอส
อร่อย เป็นยางมะตูมด้วย จุกๆไปเลย ขนาดใส่นิดเดียวเนี่ย
พวกหนูยอมแพ้แล้วแม่ก็ต้องกินต่อ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ รู้สึกเผ็ดไหมครับ
ไม่เผ็ดครับ มองเลยครับ ปากแดงเลยครับ พ่นไฟ
โอ้ ปากแดงมากเลย
พ่นไฟตามรูปจริงๆอ่ะ น้ำตาเริ่มมา อันนี้ยอมรับว่าพ่นไฟได้จริง
มาม่าเกาหลีพอไหวแต่นั้นไม่ไหวอะ
<laughs> น้ำตาไหล <laughs> พ่นไฟ เผ็ดจริง เอาเฮียเอาดิ
จัดไปสเต็ปหนึ่ง มันก็เอาอร่อยนะ
ยังไม่ออกรสชาติ
มันออกรสชาติ
เอาอะไรอยู่อ่ะ ได้จิ้มปะ กำ <laughs> รสชาติมายัง
มาแล้วแต่อร่อยไม่เผ็ด
<laughs> เผ็ดจริง โอ้ย เผ็ดจริงไม่อิงนิยาย ขอทิชชู่หน่อย
เหงื่อแม่ไหลเลยอ่ะ
เหงื่อไหล เหงื่อแตก น้ำตาไหล
อร่อย
<laughs> เทไปประมาณครึ่งขวด เกินครึ่งขวดหน่อยๆ <laughs>